ค่ะคุณทิพวรรณค่ะเดี๋ยวขอแจ้งเพิ่มเติมนะคะ ในการคิดคำนวณดอกเบี้ยค่ะตัวนี้ค่ะเราจะคิดเป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะคำนวณเป็นรายวันค่ะนับตั้งแต่วันที่ลูกค้าใช้นะคะจะไม่มีระยะเวลาผ่อนดอกเบี้ยเนาะเพราะตัวนี้ไม่ใช่บัตรเครดิตนะคะเป็นบัตรกดเงินสดนะคะสามารถกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM นะคะได้ทุกที่เลยนะคะที่มีสัญลักษณ์เนาะ แล้วก็ลูกค้าสามารถโอนเงินออกผ่านระบบแอป TTB Touch ได้เลยนะคะเข้าระบบเมนูบัตรสินเชื่อนะคะ
ค่ะ
ไม่มีค่าธรรมเนียมเบิกถอนเงินสดนะคะแล้วก็ ยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะคะลูกค้าหลักการผ่อนชำระค่ะก็คือชำระเต็มจำนวนได้อย่างที่แจ้งนะคะตามใบแจ้งสรุปยอดบัญชีเลยนะคะ แล้วก็ชำระเป็นรายงวดด้วยได้นะคะก็คือชำระค่ะสูงสุดนานนะคะ60งวดนะคะลูกค้า แล้ว หนูขออธิบายเรื่องเกี่ยวกับค่า บริการต่างๆเนาะเราจะมีค่าคอนสแตมค่ะอันนี้ค่ะธนาคารเป็นผู้รับชำระค่าคอนสแตมแทนลูกค้านะคะ
ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบข้อมูลเครดิตไม่คิดค่าบริการนะคะในตอนที่ลูกค้าสมัครนะคะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้นะคะถ้าลูกค้าค่ะ ค้างชำระเนาะงวดแรกค่ะเราจะมีค่าบริการค่ะ50 บาทต่อบัญชีนะคะต่อรอบการทวงถาม ถ้าลูกค้ามีการค้างอีกนะคะมากกว่า1งวดนะคะเราจะคิดค่าบริการ100 บาทต่อบัญชีต่อการโทรทวงถามนะคะ ยกเว้นการเรียกเก็บค่าติดตามทวงถามสำหรับลูกค้ามีหนี้ค้างชำระหรือหนี้ที่ถึงกำหนดชำระสะสม ที่ไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ค่าออกบัตรใหม่กรณีที่ลูกค้าทำบัตรสูญหายชำรุดค่ะไม่มีค่าบริการนะคะค่าขอสำเนาใบแจ้งยอด statement ไม่คิดค่าบริการค่ะ
ค่ะ
ค่าขอรหัสผ่านใหม่หรือทดแทนรหัสเดิมก็ไม่มีค่าบริการนะคะลูกค้า ค่าธรรมเนียมในการชำระค่ะถ้าลูกค้าชำระเงินค่ะผ่านแอป TTB Touch ค่ะไม่คิดค่าบริการเหมือนกันนะคะชำระได้ที่สาขา TTB ทั่วประเทศค่ะไม่คิดค่าบริการค่ะ แต่ถ้าลูกค้าค่ะชำระผ่านตัวแทนนะคะอาทิเช่นเคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะเซเว่นเนาะยอดชำระนะคะต้องไม่เกิน 49,000 บาทต่อรายการค่ะจะมีค่าบริการ15 บาทนะคะ โลตัสค่ะก็คือชำระสูงสุดไม่เกิน2รายการต่อวันค่าบริการ10 บาทนะคะ ไปรษณีย์ไทยลูกค้าชำระได้นะคะแต่ยอดไม่เกิน 50,000 บาทค่ะแล้วก็ชำระได้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อวันต่อบัตรนะคะค่าธรรมเนียม10 บาทเหมือนกันค่ะ ข้อควรระวังค่ะถ้าลูกค้าค่ะชำระผ่านแอป TTB Touch นะคะยอดจะเข้าระบบของตัวบัตรได้เลยนะคะแต่ถ้าลูกค้าชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือชำระผ่านตัวแทนนะคะ ลูกค้าต้องชำระก่อนวันครบกำหนดอย่างน้อย2วันนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าลูกค้าค่ะไปรับชำระที่อื่นระบบเกิดขัดข้องอะไรเงี้ยยอดเงินไม่เข้าบัญชีลูกค้าอาจจะโดนค่าติดตามทวงถามได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะลูกค้าค่ะมันจะมีลำดับในการตัดชำระหนี้ด้วยนะคะกรณีที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามาค่ะงวดแรกค่ะ ลำดับในการตัดชำระหนี้นะคะงวดที่1ค่ะเราจะตัดค่าธรรมเนียมก่อนนะคะแล้วก็เราถึงจะตัดดอกเบี้ยแล้วจะถึงตัดเงินต้นนะคะอันนี้จะเป็นลำดับในการชำระหนี้เวลาที่ลูกค้าค่ะชำระหนี้เข้ามาให้เรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนช่องทางการติดต่อช่องทางการร้องเรียนนะคะหากลูกค้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมค่ะลูกค้าสามารถโทรสอบถามไปที่ Contact Center 1428 นะคะหรือว่าสอบถามไปยังพนักงานสาขาหรือ www ธนาคาร ttbbank.com ได้เลยนะคะลูกค้า
ค่ะ
วันนี้ลูกค้านำ statement สลิปเงินเดือนมาด้วยไหมคะ
มาค่ะ
วันนี้ลูกค้าสนใจสมัครตัวบัตรกดเงินสดเลยไหมคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะบัตร TTB Flash นะคะเข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะ
หลายช็อปเลยถ้าลูกค้าซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะสามารถผ่อนสูงสุดได้60เดือนนะคะ 0% ด้วยค่ะลูกค้า
ได้ค่ะสมัครไปเลยก็ได้ค่ะ
วันนี้สมัครไปเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกข้อมูลนะคะลูกค้า ส่วนใบเสร็จค่ะถ้าลูกค้าชำระเงินผ่านสาขาค่ะเราก็จะมีใบเสร็จการชำระให้ลูกค้ากลับไปเลยแต่ถ้าลูกค้าชำระผ่านแอป TTB Touch ค่ะมันก็จะมีหลักฐานเป็นบันทึกสลิปให้ลูกค้าได้นะคะส่วน statement การชำระค่ะ เราจะดูเรียกดูในอีเมลของเราก็ได้นะคะตอนที่ลงทะเบียนตอนที่เราสมัครนะคะ ทำได้เหมือนกัน ถ้าลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะที่อยู่ค่ะลูกค้าสามารถแจ้งผ่านสาขาได้นะคะที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารหรือว่าที่อยู่ปัจจุบันนะคะถ้าลูกค้าย้ายที่อยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเอกสารสำคัญบางอย่างเดี๋ยวจะถูกจัดส่งไปไม่ถึงนะคะ ขออนุญาตบันทึกข้อมูลนะคะส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นใบสมัครนะคะใบสมัครตัวบัตรกดเงินสดนะคะจะเป็นรายละเอียดลูกค้าที่ต้องกรอกเองนะคะแล้วก็ลูกค้าค่ะลงลายมือชื่อด้วยตนเองนะคะก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของลูกค้านะคะที่อยู่ที่ทำงานที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทรที่ทำงานนะคะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ค่ะเราก็จะมี เดี๋ยวหนูจะแจ้งวัตถุประสงค์นะคะในการเซ็นใบสมัครนะคะก็จะมีในส่วนของการให้ความยินยอมค่ะเพื่อจัดทำแบบจำลองด้านเครดิตนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นหนังสือให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลค่ะจะมีการเช็คเครดิตบูโรนะคะเกี่ยวกับการประวัติการชำระเงินของลูกค้าค่ะ แล้วก็แบบฟอร์มใหม่ค่ะจะเป็น One Consent ค่ะจะเป็นแบบฟอร์มขอความยินยอมในการรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
แบบสอบถามค่ะว่าลูกค้าค่ะจะให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลไหมนะคะจะมีด้วยกัน3ข้อค่ะก็คือกลุ่มธุรกิจทางการเงิน TMB ธนาชาติค่ะประกอบไปด้วยธนาคารทหารไทยธนาชาติค่ะ บริษัททหารไทยธนาชาติโบรกเกอร์ค่ะTTB Consumer ค่ะแล้วก็บริษัทบริหารสินทรัพย์พหลโยธินจำกัดค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะมุ่งมั่นที่จะสร้าง ชีวิตทางการเงินที่ดีให้กับลูกค้าค่ะด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการค่ะตลอดจนสิทธิผลประโยชน์ต่างๆเพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะคะ จึงให้ขอความยินยอมจากคุณลูกค้านะคะจะมี แบบสอบถามด้วยกันทั้งหมด3ข้อนะคะข้อแรกค่ะลูกค้าจะยินยอมเปิดเผยข้อมูลของคุณลูกค้าแก่บริษัทกลุ่มพันธมิตรของ